สวัสดีครับ
We're gonna keep it low key, keep it.
ช่างวิวนะ ครับร้านมิตรบริการนะครับ มาตามสัญญาครับว่าทำเดือนละคลิป ผมก็พยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในFacebook นะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับไลค์สำหรับแชร์ที่ติดตามกันมานะครับ วันนี้คอนเทนต์นี้ผมก็คิดว่าจะมาโชว์เครื่องมือพิเศษแล้วกันทำเองแต่ว่าใช้งานมานานแล้ว ผมก็ใช้งานมาน่าจะ 6-7 ปีแล้วแหละ แต่ว่าค่อนข้างปลอดภัย เป็นการเข้าลานหรือว่าจะใส่ลานโดยการใช้เครื่องมือเหมือนของเมืองนอกนะครับ แต่ว่าผมทำเองก็ safe หน่อย ประหยัดนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยครับ อันนี้จะเป็นใส่ลานของญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะทำเป็นใส่ลานของ พวก เยอรมัน พวกของ ที่มันเป็นกระปุกลาน แต่ว่าตอนนี้เป็นแบบไม่มีกระปุกลาน ผมต้องรัดลาน พอดีผมก็ถอดลานทุกเรือนแล้วก็ถอดมาแล้วจะต้องล้าง อันเนี้ย เบื้องต้นพอใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือทำสำเร็จแล้ว ก็จะใช้ลวดรัดนะฮะ แต่ว่า ถ้านี่ครับ เราถอดมาล้างเสร็จแล้วเนี่ยชโลมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ชโลมน้ำมันเรียบร้อยเราก็ต้อง อันนี้มือเราต้องสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ชโลมน้ำมันเรียบร้อย ทั้งหมดต้องชโลมน้ำมันให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว มาเริ่มกันนะครับ เริ่มใส่ ก่อนอื่นเราต้อง save ตัวเองก่อน ใส่ถุงมือข้างหนึ่งเพื่อให้ การลานดีดนะครับผม safety นิดนึง เพราะว่าลานดีดแรงนะฮะ ต้องระวัง เราหัวลานเข้าเครื่อง เข้าตัวล็อกนะครับผม ก็จะมีตัวล็อกก็ทำไว้เป็นเหล็กแข็งๆธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ใส่ตัวมัดนะผมใส่ตัวมัดก่อนก็ได้แป๊บนึง บิดให้แน่นๆเราบิดให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะม้วนมันใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อก ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ประคองเลยครับ ก็หมุน เข้าลานธรรมดา ตัวนี้เราจะกันดีดไว้ครับ มันจะเป็นประแจธรรมดา ผมก็มาทำเป็นกันดีด แล้วก็หมุนนะครับ มันจะบิดไปปิ้นไปปิ้นมาแต่เราช่วงแรกเราจะหมุนยากนิดนึง ต้องประคองก่อน ประคองไว้ก่อน พยายามเสร็จแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆจนเล็กนะครับ แล้วก็ถึงจะมัดได้ ก็ติดถุงมือนะครับ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆปล่อยก็ไม่เป็นไรฮะ เซฟ ไม่ต้องใช้ ประคองไว้นิดนึงนะครับก่อนจะรัด พอเริ่มแน่นแล้วมันจะแข็งหมุนยากขึ้นครับเรื่อยๆแล้วก็หมุนไป ถุงมือติด <laughs> จริงๆมันจะเป็นถุงมือที่เรียบกว่านี้ วันนี้ผมเตรียมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าใช้งานได้แน่นอนครับ พอเรา เห็นไหมครับ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนได้ไม่ต้องกลัวดีดเพราะว่าตัวนี้มันล็อกไว้อยู่มันจะไม่หลุด หมุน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 จนกว่าเราจะคิดว่าเอาใส่แล้วง่ายๆแล้ว ดีถุงมือมันไม่ค่อย ล็อกเท่าไหร่ นี่โอเคละ งั้นนี่เราก็หมุนไปเรื่อยๆให้เล็กที่สุด ไม่ถึงจะที่สุดให้มันหลวมๆหน่อยครับให้มันประมาณตัวนี้ฮะ ให้ได้ประมาณอย่างนี้จะได้ใส่ง่ายๆหรือหลวมกว่านี้ก็ได้นิดหน่อยกำลังดี ใครยังไม่ใกล้เดี๋ยวนะ ตัวนี้ญี่ปุ่นจะเข้ายากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นพวกเยอรมันพวกอะไรพวกนี้เป็นกระปุกก็จะง่ายเลย ญี่ปุ่นไม่มีกระปุก ได้ระดับนี้แล้วนะครับ ได้ระดับนี้เราก็จะมามัดกันนะครับ มัดลาน ในการทำลวดเอาลวดมามัดนะครับ นะครับ ลวดเข้าไปเลย แล้วก็มัด ใช้ครีมมัดบีบ นี่ เพิ่ม ฉีกไกลให้มันดีดแล้วกันครับถ้าดีดอันตรายครับ เรามัดรวมๆไปแล้วนะครับสุดท้ายเราก็คลาย วิธีคลายผมก็จับฝั่งนี้เลยแน่นๆ จับฝั่งนี้แน่นๆแล้วคลายเนาะคลายกลับด้านครับ มันจะค่อยๆคลายได้แล้วนะฮะ เห็นไหมครับระวังดีดเนี่ยครับ คลายสุดแล้วก็ แกะได้เลยคราวนี้ พอแกะมาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ละใส่ง่ายแล้วครับปลอดภัย นะฮะอันนี้วันนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะถุงมือปกติจะเรียบกว่านี้ฮะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ก็คือล็อกไว้เห็นไหมครับเนี่ยนี่ผมล้างเสร็จแล้วชโลมน้ำมันแล้วเห็นไหมครับจะใหม่เลยไหม ใหม่เลยอันนี้ลานเก่าของลูกค้านะครับไม่ใช่ ลานซื้อมาใหม่ครับแต่ว่าเราชโลมให้เรียบร้อยแล้วล้างใหม่หมดนะฮะ ข้างนอกก็เรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหมฮะใหม่กิ๊บ นะเรียบร้อยครับ ก็ สรุปนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็แค่ การเข้าลานของญี่ปุ่นมันจะต้อง ปลอดภัยนิดนึง จะหมุนจากเครื่องหรือจะไปใส่จากนาฬิกาเลยมันจะคอกแคกแล้วจะประกอบยาก แต่ว่าถ้าเราหมุนกับตัวเครื่องเนี่ย หมุนให้เรียบร้อย มันก็จะใส่ง่ายครับ มันสั้น ไม่แบบลงระยางเต็มไปหมด นะครับ อันเนี้ยก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่อาจจะทำเองก็ได้ครับ อย่างเงี้ยฮะลองมาดูก็ได้ครับเครื่อง ยินดีให้ดูนะครับ ผมไม่ได้หวงวิชาอะไร ก็แค่แกนเหล็กอันเดียว แล้วก็มีเสา2อัน มีประแจเก่าๆอันนึงเอามาทำ แล้วก็หัวสว่านมาล็อกแค่นั้นเองครับ อันนี้จับได้ทั้งลานเยอรมันทั้งลานญี่ปุ่น นะครับ อันนี้เป็นงานง่ายๆ เลียนแบบ DIY กับจาก พวกของทางเมืองนอกครับ นะ ผมก็ไม่หวงวิชานะครับ สนใจไม่เข้าใจยังไงก็ถามได้ ถามใต้ หรือโทรมาถามหรือไลน์มาถามกันได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึงพอดีช่วงนี้ ถ้าทำคลิปได้เยอะๆก็จะพยายามทำให้ ถ้าพี่น้องคนไหนอยากได้คอนเทนต์อะไรก็ โพสต์ลงมาถามลงมาในเฟซก็ได้นะครับ ในเพจก็ได้ครับ ยินดีจะช่วยเหลือทุกท่านนะครับผมถ้ายังไงขอกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly.